รองน้ำออกแล้วก็ได้ประมาณนี้นะคะเส้น
วันนี้จะพามาทำสปาเก็ตตี้ซอสมะเขือนะคะ
ปกติเขาจะไม่ใส่ผักนะคะเขาจะใส่เป็นพวกแครอท เป็นพวกเม็ด ถั่วลันเตาแต่ว่าเรา นี่ค่ะอืมเราก็ใส่ไปด้วยเลย ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยจ้ะ ก็เรียงสปาเกตตี้ใส่จานแล้วนะจ๊ะ ราดไปเลยค่ะราดลงไปเลย อืม นี่จ้ะ พร้อมรับประทานได้เลยจ้า น่ากินไหมเพื่อนๆ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยผมรับประทานได้เลยนะจ๊ะ ลองดูนะคะสูตรนี้ ใครชอบซอสเยอะๆก็ใส่ลงไปเยอะๆได้จ้ะ อืมอันนี้ก็อร่อยนะ อืมอร่อยเพื่อนๆจริงๆรับรอง อืม ลองไปทำทานดูนะคะ อยากให้ทำอะไรให้ดูก็พี่น้อง คอมเมนต์ใต้คลิปมาได้เลยนะจ๊ะ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ